สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Ton xray นะครับวันนี้ผมจะมาคุยกันเรื่องเบรกของจักรยานแม่บ้านนะครับหลายคนเคยเห็นเบรกหลายแบบแล้วแต่บางคนก็ยังไม่เคยเห็นนะวันนี้เราจะไปดูว่าเบรกแต่ละตัวมันเป็นยังไงนะครับผมจะหยิบยกเบรกตัวแรกที่ผมหยิบขึ้นมาก็คือเบรกทั่วไปของรถจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านนะครับเป็นเบรกที่แบบว่าสามารถล็อกตัวเบรกได้นะครับจะใช้เฉพาะดุมแม่บ้านที่จะไม่มีตัวฝาดัมเบรกด้านข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับรุ่นนี้จะเป็นขันเกลียวสองด้านนะครับอีกหนึ่งอีกหนึ่งฝั่งเป็นขันสเตอร์นะครับอีกหนึ่งฝั่งเป็นขันดุมดัมเบรกนะครับดุมดัมเบรกก็คือเราสามารถขันแทนที่ตัวดุมล้อนะครับแล้วก็ข้อฝาด้านข้างได้เลยนะครับสามารถล็อกเจ้าตัวดุมเบรกได้โดยที่จะมีร่องสเตอร์นะครับบิดกุญแจแล้วจะมีตัว อ่าตัวติ่งมาดันไม่ให้เราล็อกล้อฮะแต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่ว่าถ้าบางคนกระตุกแรงๆเนี่ยบางทีล้อมันเข็นออกไปได้นะครับเพราะว่าผมเคยเจอปัญหาว่าเออลูกค้าบอกว่าบางทีล็อกขึ้นไว้แล้วแบบขันไม่สุดก็มีแล้วรถเข็นออกไปได้นะอันนี้คือประเด็นหนึ่งนะครับโอเคสำหรับรถที่ต้องการใช้เบรกและด้วยความเร็วสูงเนี่ย แบบนี้ผมไม่แนะนำเพราะว่ามันจะเกิดปัญหาเรื่องการฟรีทิ้งจากตัวเกลียวข้อหนึ่งนะครับข้อสองเรื่องผ้าเบรกที่มันมีขนาดเล็กแค่ประมาณสักหกสิบเซนติเมตรเนี่ยมันอาจทำให้ระยะการเบรกเนี่ยอาจจะต้องยืดระยะการเบรกไปทำให้เราเบรกระยะประชันชิดไม่ได้นะครับคืออันเนี้ยแล้วก็จะมีปัญหาส่วนหนึ่งที่ว่าตัวแผ่นเหล็กเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความร้อนพอมีความร้อนมากผ้าเบรกอันนี้มันจะไหม้ไวเพราะผ้าเบรกพื้นผิวสัมผัสมันน้อยนะครับอาจจะยก อ่าแล้วต่อไปเราจะมายกอีกตัวหนึ่งซึ่งผ้าเบรกใหญ่ขึ้นมานะครับจะเป็นอีกไซส์หนึ่งแต่สำหรับจักรยานที่ใช้มีขนาดล้อใหญ่ขึ้นนะส่วนใหญ่ผมจะเห็นอยู่ที่ประมาณล้อสิบสองนิ้วอันนี้คือล้อสิบนิ้วนะครับ แต่ว่ามันมีขายอยู่ในท้องตลาดนะครับคือเราสามารถมาดัดแปลงใส่ล้อตัวนี้ได้นะครับแต่มีขนาดที่ใหญ่กว่าหน่อยนึงนะครับแล้วก็ใช้สายอะไรค่อนข้างจะน่าจะเหมือนกันไม่ต้องมีการแปลงนะใช้สายสายตัวเบรกนะครับอันนี้ผมก็หยิบยกขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนสอบถามมาว่าตัวเบรกอยากได้ดีกว่านี้ทำยังไงนะครับสำหรับล้อตัวที่มันเป็นดุมสองแถบนะครับการใช้เบรกแบบนี้ดียังไงนะครับดีคือหนึ่งเลยความร้อน ในตัวดุมสองข้างนะครับ จะไม่ส่งผลเกี่ยวกับเบรกเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดที่เป็นเบรกดัมแบบนี้นะครับที่ยังผมไม่ได้หยิบยกนะฮะก็คือถ้าเราเบรกปุ๊บนะครับล้อตัวนี้ จะร้อนด้วยผ้าเบรกเลยนะครับทำให้อลูมิเนียมฝั่งเนี้ยถ้าเราจับสองแถบเนี่ยมีคนเคยถามผมว่าเออทำไมล้อร้อนแต่ไปจับอีกฝั่งนี้มันเคยร้อนผมจะชอบจับล้อจากฝั่งที่ไม่มีผ้าเบรกนะครับเพราะว่าจะได้รู้ความร้อนจริงๆเลยว่ามันร้อนขนาดไหนนะครับอ่ะต่อไป เป็นตัวเบรกแบบดัมมอเตอร์ไซค์นะครับดัมมอเตอร์ไซค์อันนี้ส่วนใหญ่เราจะใส่กับล้อที่เราใช้ทำความเร็วสูงขึ้นมาอีกนะครับเบรกตัวนี้จะเป็นฝาอลูมิเนียมมันจะมีฝาสองแบบฝาเหล็กกับฝาอลูมิเนียมแต่ว่าฝาเหล็กเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เพราะว่าฝาเหล็กเนี่ยส่วนใหญ่จะมักจะเกิดปัญหารอยแตกร้าวแล้วก็อาจจะเกิดการงอบิดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝาเหล็กเนี่ยจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือการเบรกที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยเสถียรเพราะว่าการเบรกของผ้าเบรกสองข้างเนี่ยจะดึงซ้ายดึงขวาตลอดเวลาถ้าเป็นแบบดัมเบรกที่มันเป็นแบบฝาเหล็กนะครับผมแนะนำให้จะเป็นฝาอลูมิเนียมมากกว่าเพราะว่าหนึ่งเรื่องก็คือเวลาเราครอบไปเนี่ยฝาตัวนี้มันจะช่วยให้กันน้ำได้ไม่ทำให้น้ำเข้าไปด้านในฝาเบรกทำให้เกิดสนิมนะครับถ้าบางคนเนี่ยถ้าใช้ฝาตัวเหล็กนะครับเวลาเราล้างรถเสร็จปุ๊บมันเกิดสนิมทันทีเลยนะอันนี้มันจะครอบอยู่ข้างในนะฮะ อ่าโอเคอ่านี่ครอบอยู่ด้านในเลย กันน้ำได้ครับอันนี้คือกันน้ำได้นะครับ ตัวนี้นะครับมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือความร้อนนะครับแต่ถ้าข้อดีก็คือการเบรกที่อยู่ ติดดีกว่าเบรกพวกนี้นะครับการระยะการเบรกกระชั้นชิดได้เลยเบรกจนล้อตายอันนี้ได้เลยนะครับแต่นะครับวันนี้เรามีตัวช่วยเสริมนะครับซึ่งมีลูกค้าส่งมาให้ผม test นะ อ่าในกลุ่มลูกค้าที่ดูในช่องเขาส่งให้ผม test คือเป็นชุด disc แบบนี้ นะครับเอามาใส่ล้อตัวนี้ก็ได้นะครับใส่ล้อตัวนี้ก็คือขันเกลียวอีกฝั่งหนึ่งแต่ไม่ต้องใส่สเตอร์แต่ผมลองดูแล้วฝั่งนี้ไม่ค่อยไม่ค่อย work ถ้าจะทำนะครับทำได้เพราะว่าฝั่งนี้มันจะอยู่ใกล้กับตัวสายไฟที่จะเป็นพวกมอเตอร์นะครับถ้าเกิดขันไม่แน่นหรือไม่ดีเนี่ยบางทีมันคายออกมาได้นะครับอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับอาจจะต้องหันทางล้อให้ถูกทางถ้าหันผิดด้านเนี่ยมันอาจจะไหลกลับเข้ามาทำให้ล้อเสียหายนะครับแต่ถ้าเป็นเป็นล้อแบบนี้นะครับซึ่งปกติมันเบรกไม่ดีอยู่แล้วนะครับเราสามารถใส่ตัวจานดิสตัวนี้เข้าไปได้เลย นะครับ อ่าหาซื้อได้ที่ไหนผมเห็นมีใน Shopee ราคาก็ไม่ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับประมาณอาจจะเก้าร้อยถึงพันบาทนะ อ่าเนี่ยใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วก็เขาจะมีชุดแปลงแถมมาให้ นะครับชุดแปลงตัวนี้แถมมาให้แต่ผมยังไม่ได้ติดตั้ง นะครับถ้าติดตั้งเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไปให้ดูอีกทีนะครับอันนี้ก็คือเราก็มาสาธิตให้ดูก่อนว่าอ่ามันมีชุดประกอบยังไงก็มี ใส่ชุดแกนนี้เข้าไปนะครับอ่าลองแหวน เดี๋ยวต้องใส่แหวนหนึ่งอันก่อน อ่าโอเค อ่ะฮะใส่แล้วก็เดี๋ยวจะมีชุดดิสนะครับมีชุดน็อตให้แล้วก็ยึดตรงนี้ได้เลยนะครับชุดเนี้ยมันมีข้อดียังไงนะครับหนึ่งเลยคือเรื่องการระบายความร้อนของตัวแผ่นเหล็กเนี่ยจะไม่เข้าไปกวนกับไอตัว ล้อนะครับเหมือนไอตัวนี้ตัวนี้จะไปกวนกับตัวล้อแล้วการเบรกของชุดดิสเนี่ยมันเบรกดีกว่า ระยะยืดอายุการใช้งานได้มากกว่าแต่ถ้ามันเป็นแบบดัมเนี่ยคุณใช้ได้ไม่ถึง สามเดือนถ้าคุณเบรกมากๆนะผ้าเบรกหมดแล้วก็หาที่ ซื้อผ้าเบรกยากแต่ตัวดิสเนี่ยผมเห็นนะยังมีขายผ้าเบรกตามร้านมอเตอร์ไซค์มันเป็นผ้าเบรกเล็กๆเหมือนผ้าเบรกแมมโบ้นะครับหาซื้อได้ได้ง่ายนะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ส่วนตัวปั๊มสายก็ให้มายาวสามารถใส่สายด้านหลังได้แต่ว่าผมยังไม่เห็นยังไม่เคยเห็นที่เขาแถมมาที่มันเป็นสายด้านหน้านะยังไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีนะครับอ่ะสำหรับชุดดิสตัวนี้นะครับก็มีเท่านี้เดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้จากคนที่เขาขายนะครับโอเคครับสวัสดีครับ